โดนกันอีกหนึ่งชุดกันแล้วนะครับ ลูกค้านะครับโทรมาบอกว่า mix พี่สวยหรือเปล่านะครับ ผมบอกว่างั้นมาดูเองกับตาเลยไหมครับ ลูกค้านะครับมาจากพิษณุโลกครับ มาดู Soundcraft FX8 ของอังกฤษตัวนี้ครับ ผมลองให้ฟังแล้วลูกค้าประทับใจมากนะครับ แต่ยังไม่สุดครับมาที่1 ซาวโปรนะครับ ต้องโดน 1 ป้ายยาแน่นอนครับ วันนี้เราป้ายยา REV 500 เอฟเฟกร้องไปเพิ่มครับ ดูกันนะครับว่าจะโดนหรือไม่โดนนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยชอบหน้า mix ของ FX8 ครับ แต่ผมบอกว่าอยากสุดกว่านี้เอาเอฟเฟกนอกไปเติมครับ แน่นอนครับกำลังคุยปรึกษากันเลยครับ ว่าสรุปแล้วจะเอาแบบไหนเราตามกันไปดูเลยครับ เอ้า โดนกันจนได้ครับ
อันนี้เราจะเปิดเอฟเฟกต์นะ
โดนกันจนได้ครับ
ไอสายสีส้มเนี่ยเข้า aux หนึ่ง สายสีส้มเนี่ยเข้า aux หนึ่งเอา aux หนึ่งเนี่ยไปเข้า input L สองเส้นนี้คือเข้า15 16แล้วก็สไลด์ขึ้นไว้ตรงเลขศูนย์ อันนี้คือไมค์แต่ละช่องเราก็ gain สัญญาณเราดันมาตรงนี้ก่อน ศูนย์ปุ๊บ gain แหลมกลางเบสนะครับอันนี้ทีนี้เอฟเฟกต์ใช้ aux หนึ่ง สวัสดีครับ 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 ที่หลงรักเธอเขาแล้วไม่ยอดใหญ่ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครองเห็นไหมตัวนี้คือเอฟเฟกต์ส่วนในนี้คือเอฟเฟกต์ไหน ฮัลโหลเห็นไหมเห็นไหมคนละเรื่องเลย สิว่าสื่อนะครับหลายๆคนดูคลิปนี้แล้วก็บอกว่าทำไมมีเอฟเฟกต์แล้วเขาซื้อเอฟเฟกต์นอกเพิ่ม คำเดียวสั้นๆเขาอยากได้หน้านี้ <laughs> จบ
หน้ารอ
เขาอยากได้หน้านี้มันสวย
หน้ารอหน้ารอ
หน้ามันหล่อนะครับลูกค้าอยากได้หน้า FX8 แต่ใช้เอฟเฟกต์นอกคือตอนแรกเราแนะนำให้เขาไปซื้อตัว Folio ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะจะได้ประหยัดตังค์ไปหน่อยแล้วซื้อเอฟเฟกต์นอกเขาบอกเขาจะเอาหน้าหล่อโอเคก็จ่ายแพงนิดนึงจบเหมือนกัน เช็ค one two โอเคดูเรื่อง
มีคนส่งของ